ชีวิตจะดีมีคุณค่า อย่าได้ยอม หนึ่ง อย่ายอมให้คนอื่นมาลดคุณค่า ทุกคนมีแสงสว่างในตัวเอง ขึ้นอยู่กับว่าจะยอมให้แสงมันออกมาทางด้านไหน การอยู่กับคนที่ไม่เห็นคุณค่าของเราก็เท่ากับเขากำลังลดคุณค่าของเราลงไป จนบางทีทำให้เราเข้าใจผิดไปว่าเราไม่มีคุณค่าจริงๆครับ อย่ายอมเป็นคนไร้ค่าในสายตาของคนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวเรา จงเดินออกไปจากคนแบบนี้ คนอื่นจะมองเราอย่างไรไม่มีปัญหา แต่ตัวเราต้องเห็นในคุณค่าของตัวเอง สอง อย่ายอมล้มเลิกง่ายๆ หลายครั้งความแพ้พ่ายมาจากการไม่พยายามอีกแค่ครั้งเดียว บางทีการไปไม่ถึงเป้าหมาย ก็เพราะว่าไปยังไม่สุดทาง นักมวยที่ถูกชกล้มลงไปเนี่ยไม่ใช่นักมวยที่แพ้ นักมวยที่แพ้พ่ายคือนักมวยที่ไม่ยอมลุกขึ้นมาสู้อีกต่อไปต่างหากครับ ถ้าเราเอาค้อนทุบหินสามครั้ง แล้วหินมันก็ยังไม่แตก เราก็เลยหยุดทุบต่อไป เพราะคิดว่ายังไงหินมันก็ไม่มีวันแตก ใครจะไปรู้ล่ะครับว่าเราทุบอีกแค่ครั้งเดียว หินมันอาจจะแตกก็ได้ แต่ถ้าเราหยุดทุบเราก็ไม่มีวันรู้ และก็ไม่มีวันเห็นหินที่มันแตกกระจาย อย่ายอมล้มเลิกอะไรง่ายๆ ทุกการยืนหยัดไม่ได้จบด้วยความสำเร็จเสมอไป แต่ถ้าอยากสำเร็จอะไรก็ต้องอาศัยการยืนหยัด สาม อย่ายอมรับกับคำสบประมาท เวลาที่เราลงมือทำอะไรก็จะมีบางคนประมาทว่าไม่มีวันทำได้ เวลาเราทำอะไรใหม่ๆ ก็จะมีบางคนตราหน้าว่าไม่มีทางสำเร็จ ให้รู้ไว้ว่าคำเหล่านี้เป็นเพียงความคิดเห็นไม่ใช่ความเป็นจริงครับ เป็นแค่ความคิดเห็นหนึ่งของคนที่ทำอะไรไม่ได้ เขาก็เลยคิดว่าคนอื่นก็ต้องทำอะไรไม่ได้เหมือนเขาเช่นกัน อย่ายอมให้ใครมาบอกเราว่าเราทำอะไรไม่ได้ เขาจะเชื่อเช่นนั้นก็ให้มันเป็นปัญหาของเขาต่อไป แต่ถ้าเราเชื่อตามเขาเมื่อไหร่ มันจะกลายเป็นปัญหาของเรา สี่ อย่ายอมทำสิ่งที่ผิด เลี้ยวซ้ายได้เลย ไม่มีใครเขารอติดไฟแดงกันหรอก ถึงจะมีป้ายหยุดรอสัญญาณนะ แต่จริงๆเนี่ยไม่มีใครเขาหยุดกันสักคนหนึ่ง การที่มีคนทำผิดมากๆ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้จากผิดกลายเป็นถูกขึ้นมาได้นะครับ อย่าทำผิดโดยคิดว่าใครๆเขาก็ทำกัน หรือทำผิดเพราะไม่มีใครเขารู้เห็น เหมือนบางคนที่บอกว่าจะไม่โกง แต่ก็ต้องดูว่าถ้ามีโอกาสเขาจะโกงหรือไม่ เพราะบางคนที่ยังไม่โกงก็เพราะยังไม่มีโอกาส อย่ายอมทำผิดเพราะคิดว่าไม่มีใครรู้ เพราะถ้าเราทำเราก็ย่อมจะรู้อยู่แก่ใจ แต่ถ้าใจยังด้านชาไม่หลาบจำ กฎแห่งกรรมจะทำงานต่อไป